หลายที่เลยครับ
เนี่ยมุดอยู่ใต้เนี่ยลุง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อันนี้ได้มึงแอบได้ตอนมันมา
มีในไมโครเวฟด้วยลุงในไมโครเวฟก็มี
อยู่ด้วยครับเนี่ยตอนนี้
ไมโครเวฟกับตู้เย็นนะลุง
ต้องถอด
บินเข้าไมโครเวฟเร็วเพื่อน
โอ้ยเหี้ยท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
เนี่ยลุงในไมโครเวฟอ่ะ
ไมโครเวฟคนนึงครับเนี่ย
อะไรนะ
31ครับ
31ครับ ต้องยืน
อัน26ก็ได้ครับลุง
ต้องไปยืนชิดๆตู้อ่ะ
ต้องชิดๆเลยครับชิดๆชิดๆข้างหน้าเลยครับ
ไปดูตูดกูข้างนอกเลยผม
เฮ้ยทำไมตู้บ้านเรามียากขึ้นวะ
ก็ถ้า26ครับ
อ๋อตัวทีครับพี่ตี
ไอ้เหี้ยอากาศนี่
ตัวยากขึ้น
เหี้ยจัดเลยนะสัตว์
พี่ตี
ไปดูข้างนอกหน่อยพี่แก๊ป
ตีผมถ่ายแล้วพี่ตี
หัวมันแหลมอะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
นี่ก็ถ่ายให้พี่ตีดูข้อความ
ดูในไมโครเวฟดิในไมโครเวฟมี2คนนะพี่ตีมีไก่อบโอ่งอยู่ในไมโครเวฟอ่ะ มีไก่งวงอ่ะพี่ดูดิไก่งวง
พี่จุกตรงเนี้ย
เนี่ยได้เว้ยวะ
ไก่งวงในไมโครเวฟเนี่ยไก่
กูสิงเสาไปแล้วกูสิงเสาไปแล้ว ไก่งวง
ไปดูข้างนอกดิเห็นตูดกูปะ
มีไก่งวงอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ยเออตรงขอบนั่นแหละ เห็นปะ
ต้องท่า26ครับลุง
ก็ยูเป็ดเนียนจริงเฮ้ยใครเห็นยูเป็ดปะ
ไม่เลยเริ่มอยู่ข้างนอกเนี่ย
เฮ้ยมึงลองมาอยู่ในดีกันได้เยอะๆป่ะมึงอยู่ในดีได้เยอะป่ะ
พี่มาอยู่ขวามือดิ
ล่างจริงมันเบียดอยู่ข้างนอกครับมัน
ตรงนี้
ใส่ได้ประมาณ3-4
เนียน
เขาได้นะพี่ว่า
เจอปะ
เฮ้ยเขาได้นะ
ได้ไหมขออนุญาตเข้าตู้เย็นนะ
ฟังดู
26
อ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ยูเป็ดไปยืน
อย่าที่แอบตรงอื่นอ่ะ
มันยืนมุมเนี่ย
โอ้ยโหเข้าตู้กันเหรอ
เพื่อนมัน
บ้านดี
แอบอยู่หลังตู้กันตึม
เฮ้ยยูเป็ดเฮ้ยดันหัวให้ยูเป็ดหน่อยดันหัวยูเป็ดหน่อย เฮ้ย
ตายเลยเหรอ
นิดเดียวยูเป็ด
เอาสวยๆนะเอาสวยๆอัพลงทวิตเนี่ย
ไอ้จุกมันบังอ่ะ
ไม่กลายเป็นบ้านที่ดี
ไปพี่
พี่แต่ตัวพี่ออกไปหลังบ้านแล้วนะผมว่า
ชิบหายไปวอดเลย
ตูดโดน
ไม่
เป็นบ้านที่ดีดีใช้ได้ใช้ได้เลยนะ
ไม่เห็นพี่นอกบ้าน
แล้วก็ถามเรื่องพี่ตรงเนี้ย
ไอ้คุยไอ้ใต้นี้แม่งมี3คนน่ะไอ้สัส มึงดูดิ
พี่ในตู้นี้ก็มีพี่ตีตู้เนี้ย
เฮียใครดัน
เดี๋ยวเล่นซ่อนแอบกันดีกว่ามาเดี๋ยวเล่นซ่อนแอบแจกคนอะไรนี่ดีกว่ามา
บัวมาวะ
โอเค
มาเลย
ได้ทุกอย่างใช่ไหมทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ผมได้นะแต่ผมเดินออกไปข้างนอกได้ทีพาไป
คุยเหอะไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยจุกแมวแชมป์ไปเลยงั้น
ทำได้ทุกอย่างไหมพี่ตี
ยังไงในกำแพงวะมึงดูดิในกำแพงอะไอ้สัตว์
เอาไปว่าอยู่ในกำแพงแต่แบบไม่เห็นตัวไง
แต่ถ้าพี่เดินติดตรงไหนพี่ก็บอกว่าคนนั้นใครอ่ะก็ได้พี่
เอาไม่มิดเอาไม่มิดได้ป่ะพี่แอบแบบไม่มิดอ่ะ
มันทำไม่ได้กูขึ้น
แบบเห็นแขนเห็นขา
มึงดู
กูหาไม่เจอ
พี่ตีครับผมเจอว่าพี่ตี
อ๋อ อยู่ข้างในอ่ะในโต๊ะเนี่ย
เหี้ยมันไหนวะมาตรการเด็ดขาดที่อะไรมัน
พี่ตีหาไม่เจอปะ
ดูแขนดูแขนดิ
พี่ไปเห็นอะไรไหม
พี่ตีใครหาเจอใครหาเจอพี่ตีให้
กูเล่นซ่อนแอบแต่กูหาวันหนึ่งอะเอาไหมล่ะ ให้กูนั่งหาวันหนึ่งแต่กูจะไล่หากูใช้บั๊กไล่หาทุกอัน
อันนี้คือไม่เห็นเลยอ๋อเห็นมือ
นี่พี่ตีพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะพี่กด F2 อ่ะพี่ตีเอ้ยพี่กด
เพื่อนอะไรหรือฮอใคร
เลขอ่ะ
เฮ้ยเริ่มมาแล้วนะ
พี่ช้างพี่ช้าง
เซิร์ฟเซิร์ฟมันใครท่า26หายเลย
พี่ฮอพี่หรือเปล่า
มาอีกแล้วมันยิงอีกแล้ว
มามันยิงแล้วมันยิงแล้ว
อันนั้นแปลว่าเขาฮอเขามาแล้วนะพี่
สัตว์ลุงกูใส่หมวกสามไอ้เหี้ยยิงหัวกูลุงกูไม่ทะลุหรอก
ลุงไปฟาร์มมาที่ไหนครับเนี่ย
มีดไว้มึงหยิบมีด
อยากได้มากเลย
โพจิงกิ
โอเค
โคชิงกิ
ใช่ใช่อยู่แถวบ้านอ่ะ
เจอนาโลไหมครับ
ไม่เจอ
โอเค
มึงต้องไปมอหรอกถึงจะเจอตอนเนี้ย
หมอบหมอบเลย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 
มันไล่ยิงกระจกหมดเลยมันไล่ยิงกระจกหมดเลย
หมอบด่วนหมอบ
เดี๋ยวมาจะกูไปก่อนนะเว้ยบ๊ายบายเพื่อน
ขยับขยับก่อน
อย่าโชคอย่าดัน
ด่วนเลยหมอบด่วนเลย
โอเค
มึงยิงกลางบ้านก็รอดแล้วเว้ย
ใต้ผ้าห่มแป๊บใต้ผ้าห่มครับ
ขี่ผ้าห่มไหมจ๊ะ
จริงทะลุป่ะกระจกอ่ะทะลุเหรอโอ้ยเชียทะลุ
ทะลุครับลงกระสุนเข้าในครับ
ทะลุครับไม่มีโพไม่มีโพฟังกู
หลังบ้านโดนนะ หลังบ้านโดนนะมันยิงสาดเข้ามาแล้วนะสายกระสุนมาเป็นหาฝนเลย
ไม่โผล่ไม่โผล่
ใกล้หมดแล้วเหลือพัน
ไอ้จุกแล้ว
8,000 นัด
หาฝนเลยแค่ไทย
พนัดมันก็ไปเอามาใหม่
ไม่8,000 นัดเมื่อกี้มันกด R แล้วมันกด
มันเหลืออีก99,999 นัดอะมันบอก
พี่อนพี่อนพี่อน
ว่าน้อง
ดันดันดันหน่อยพี่ตัดเนี่ยขอบคุณครับ
ด้านในเหลือเธอวะ
ไอโชคแอบเนียนจริงอยู่
อยู่ในสงครามเลย
มาเดี๋ยวเฮียไม่กลัวหรอก บุกหน่อยว่า
อะไรนะ
แค่ท่า26อะพี่แล้วกด X ทีนึงอะ
กลัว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 พี่ก็ได้26
พี่มาข้างๆตู้แล้วกด X เออ
แต่ขึ้นไปถ่ายรูปเทสดีข้างบนหน่อยดิ
ไม่เห็นเลย
ไว้นะ
โอ้ยใครก็ได้ไปโบกมือแบบบ๊ายบายไฮไฟเขาที่บนหลังคาบ้านอ่ะ กลัวแล้ว
เออเออ
หมวกผมมันสแกนอินฟราเรดเนี่ย
กลัวแล้วพี่
ว้าย
แม่งก็ยิงอย่างเงี้ยทั้งวันอะ
เห็นก็ถ่าย
ลงแล้วครับพอลงแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยโดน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 
โอ้ยอ๋อไม่โดน
ไม่เห็นมันวิ่งอยู่บนตึกกันเต็มเลยเฮียที่สาม
มันจะตาย
นามาจังงังมิตินามาจังงัง
แต่แกดีดีตั้งแต่หัวค่ำเลยไม่ตี
เออหัวคำด่ายับอะพี่ด่าดีซียับอะยูเป็ดอะ
ปกติไม่เคยด่าใครนะอาติ อันนี้แม่งสุดจริง
เหลืออดใช่ไหม
เหลืออด
กูเลย
พบกับกระสุน infinity
โอ้ย ยูเป็ดพี่
เข้ามาลึกแล้วยูเป็ด
เดี๋ยวผมดูแลพี่ตีผมขอโทษแทนด้วยพี่
แอบกินอะไรมาไม่ได้
ดูแลแทนพี่ตีไม่เป็นไรพี่
หัวโผล่ครับลุง
สีหนีสี
โอ้แกน่าจะดื่มวันนี้
ไม่ดื่ม
เฮ้ยเดี๋ยวดูบนห้อง ปูนก่อนหมดแล้วมันยิงจนปูนก่อนหมดแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยมันยิงขวดไอ้วิกกี้กูแตก
พี่ขวดวิกกี้เลยเหรอเกินไปเป้าสัตว์
ไอ้เหี้ย
ปีอะไรอ่ะพี่นะขวดน้ำปีอะไรนะ
หัวแตกนะพี่
เกิน
มันเห็นไหมล่ะเข้ามา
ไปป่องกันนะพี่
เธอยาเดี๋ยวซานต้ามา
มาด้วย
ครับมึงตายหรอกซานต้า
ลงมาเหมือนกูเหมือนทหารอ่ะลงมา
เดี๋ยวซานต้าเขามานะเว้ยเฮ้ยเอ้ยมันเลี้ยงแบบไอ้นี่จัดเลยว่ะ
เออเรียกไปปะ
เลี้ยงไปจัดอ่ะ
หน้ามึนเนี่ย
อะไรนะ
หน้ามันตอนเนี้ยหน้าทีซีหน้ามันตอนเนี้ย
ไอ้ตรงประตูหลังอะพี่มัน
ไปไหน
พี่อยู่ไหนวะอ๋อพี่อยู่นี่เหรอ
หน้ากำลังมาหน้ามันกำลังเป็นเงี้ยมันเคี้ยวอยู่
อันนี้หน้าทีซีอ่ะ
เออกูแอบไปถ่ายมาเมื่อกี้ เคยเล่นรวมอยู่ห้องเดียวกัน
รถบัส
แดกค
มันอยู่บนตึกหลังบ้านเรานะอยู่บนตึก
อยู่บนตึกแล้วก็รอบบ้านปืนกงหมดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ เอ็งอยู่ในบ้านปะเนี่ย
ในบ้านหมดเลยพี่ในบ้านหมดเลย บอลเข้ามาสักที รอนานแล้ว
ตอนนี้พี่ว่าจะปั๊มสอยฮอมันก่อนให้พวกที่ขับฮอ
มาทำเฮียอะไรเนี่ย
ออกมาเอาศพไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ขับฮออย่างกาก อุ้ยเฮียถ้าระเบิดมาเฮียเลยนะ
ขับฮอโง่มากครับพวกนั้น
เออ
ผมลองแล้วตอนเย็น
เอาเนี่ยไล่มึงอะนะ
ตอนเย็นมันไล่ผมมันขับฮอโง่มากผมเลยพาลุงมาเล่นได้ไงเนี่ย
ตลอดเป็นไงบ้างบ้านเราอ่ะ
ผมสอยฮอมันล่วงไปลำหนึ่งลุงบนบ้านอ่ะ
มันเป็นไงบ้างมันใกล้บุกยัง
ได้ยินเสียงปืนแล้วครับมันน่าจะยิงบ้านเราอยู่
หน้าเราไปละ
เหี้ย แตกกูแตกกูแตกกูแตกไอ้แจ็คหันหน้าไปหาแม่งไอ้ใส่กูจะแตกกูจะแตกแจ็คกูจะแตกกูจะแตกแจ็คแจ็คแจ็ค แจ็คนี่เดี๋ยวกูจะตายแล้วแจ็ค
เหี้ยแล้วขอบคุณครับ
บอกแล้วไอ้เหี้ยตายเอาไอ้สัตว์ ยิงไม่ยั้งเลยไอ้เหี้ย
ลุงก้มหัวไว้แล้วครับ
กูก้มตลอดแต่กี้ที่กูก้มไอ้เหี้ยมันเลยไปโดนมึงไง มันบุกบ้านแล้วเหรอ
ผมสลืมสลือตื่นมา มันบอกว่าเซ็ตบุกบ้านเลย